รายงานผลข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวมัธุรสณีกวางทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเวียงพาน วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บริหารจัดการสถานศึกษาตามภาระงานหลักของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเต็มประสิทธิภาพ ภายใต้โรงเรียนดีสี่ภาษา ได้แก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาพม่า และภาษาจีน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่กำหนด มีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐาน อีกทั้งมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ และดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง โดยระดับประถมวัยจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี ระดับชั้นประถมศึกษาหลักสูตร ไอ อี ซี หลักสูตรห้องเรียนปกติ และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนเตรียมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษา ห้องเรียนทั่วไป ส่งเสริมดนตรี กีฬา วงโยธวาทิต ห้องเรียนอาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพเชียงราย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเวียงพานได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงบประมาณและแผน การบริหารงานทั่วไปและกิจการนักเรียน โดยดำเนินการจัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครองและจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับการประเมินคุณภาพและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ อยู่ในระดับ เอ เอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตรกำหนด และนำหลักการบริหารในรูปแบบ ดับเบิลยู พี เอส Model มาปรับประยุกต์สู่เวียงพานโมเดล ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรสี่หน้า คือ น่าดู น่ารู้ น่าอยู่ และน่าเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเวียงพานได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบ ส่งเสริมกิจกรรมทางกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อมีความรู้ ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และนโยบายต้นสังกัด และปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องแนวทางการพัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะของผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ภายใต้ความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเวียงพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม จัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานการศึกษา โดยใช้เวียงพานโมเดล ด้วยการศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ ผลการสร้างแนวทางการพัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ภายใต้ความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ผ่านกระบวนการเวียงพานโมเดล ส่งผลให้ครูให้การแนะแนว โคชชิ่งนักเรียนได้อย่างเป็นระบบ ผู้เรียนได้รับการแนะแนวและส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียนวิถีใหม่ ด้วย School Health Hero ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเวียงพานได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นศูนย์แนะแนวประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ผลงานและความดีสมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน